สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวราศีมังกร ลัคนามังกรสู่ Tarot Therapy by Tey นะคะ วันนี้ค่ะเรามาเช็คพลังงานภาพรวมของคุณนะคะ ในช่วงของเดือนมิถุนายน สองห้าหกห้า นะคะ เพื่อนๆชาวราศีมังกร ลัคนามังกรนะคะ หรือเพื่อนๆที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมไปจนถึง สิบเก้า มกราคมนะคะ การเทียบตารางราศีเกิดของเรานะคะ ช่องเราจะ ตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากจะรับชมด้วยการ ดูแบบไทยนะคะ หรือลัคนาราศีนะคะ ดาวจันทร์ดาวศุกร์นะ ก็เอาที่เพื่อนๆสะดวกกันได้เลยนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ มันเป็นเพียงพลังงานภาพรวม เป็นดวงโดยรวมเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นรับชมกันด้วยการใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปดูดวงนะคะ แต่ขออนุญาตแวะขายของนิดนึงนะคะ ปากท้องก็ต้องเลี้ยงนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ขออนุญาตแวะขายของก่อนนะคะ อันนี้นะคะเป็น product ใหม่ของเตยเลยนะคะ เป็นสบู่กุหลาบค่ะ มีสารสกัดจากกุหลาบจริงๆนะคะ ไม่ปลอมนะคะ แล้วก็ผลิตจาก วัตถุดิบที่มีคุณภาพจากโรงงานมาตรฐานคุณภาพนะคะ แล้วก็มีการจด แจ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์นะคะ สบู่ล้างหน้านะคะ เมตตามหานิยมตัวนี้นะคะ เตยได้ใช้นะคะ น้ำปลุกเสกจากพระอาจารย์วัชราวิจิโตนะคะ วัดป่าภูทะเบิกนะคะ สำหรับใครนะคะที่ subscribe ช่องนี้เป็นระยะหนึ่งแล้วก็จะเห็นว่าเตยขึ้นไปทำบุญที่วัดนี้บ่อยมากๆ ไปถือศีลนะคะ ถือศีลแปดที่วัดนี้บ่อยมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระอาจารย์ท่านก็เมตตานะคะ ที่จะอนุญาตให้เตยนำเอาน้ำปลุกเสกของท่านเนี่ยมาทำเป็นสบู่นะคะ แล้วนอกเหนือจากนั้นนะคะ เตยยังได้เอาสบู่นะคะที่ผลิตแล้วเรียบร้อยนะคะ ไปฝากกับพระอาจารย์ของเตยเองนะคะ เป็นเพื่อนสนิทของเตยด้วยนะคะ พระอาจารย์มหาจาโรภิกขุหรือหลวงพี่บอยนะคะ ท่านก็ได้ทำการเสกนะคะ ในคืนวันพระให้ถึงสามคืนติดเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ รับประกันได้เลยว่าสบู่เมตตามหานิยมตัวนี้นะคะ มีความเป็นสิริมงคลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ เน้นใช้ล้างหน้าและท่อนเอ่อท่อนบนนะคะ ลำตัวของทุกคนได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะ นำมาล้างหน้าหรือล้างตัวนะคะ สามารถที่จะ นี่เปิดฝาแบบนี้นะคะ แล้วนำไปวางนะคะ บนหิ้งพระนะคะ หรือในรถก็ได้นะคะ เสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับคุณนะคะ เพราะว่าสบู่กุหลาบของเรานะคะ มีกลิ่นหอมมากๆด้วยนะคะ อย่างที่บอกไปว่าทำมาจากส่วนผสมที่ดีมากๆเกรด เอ นะคะ ทุกตัว แล้วก็มีสารสกัดจากธรรมชาติ สารสกัดจากกุหลาบจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นใช้บำรุงผิวได้อย่างแน่นอนนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถที่จะคลิกลิงก์นะคะ ไลน์ แอดนะคะ เข้ามาสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ สองร้อยสี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ สองร้อยสี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็รวมส่งด้วยจ้า โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูดวงนะคะ เรามาเริ่มกันก่อนนะคะ ในส่วนของ Moonology นะคะ อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ภาพรวมนะคะ ของชาวราศีมังกร ลัคนามังกรในช่วงเดือนมิถุนายน สองห้าหกห้า นี้นะคะ ขอหนึ่งใบให้กับชาวราศีมังกร ลัคนามังกรนะคะ ไพ่บอกว่า Hold your vision ค่ะ อ๋อมีโอกาสสูงมากๆนะคะ ที่ในช่วงนี้เนี่ยคุณจะหลุดโฟกัสจากสิ่งที่คุณต้องการในชีวิตนะคะ หรือในสิ่งที่คุณทำอยู่นะจะมีการเสียสมาธิวอกแวกได้ไขว้เขวได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะอย่าลืมนะคะว่าเป้าหมายของชีวิตคุณคืออะไรนะคะ เป้าหมายในปีนี้ของคุณคืออะไร คุณอยากจะทำอะไรให้สำเร็จนะคะ ภายในปีนี้หรือในสามเดือนนี้นะคะ หกเดือนนี้นะคะ หรือแม้กระทั่งเป้าหมายในปีหน้านะคะ เพราะตอนนี้ก็ย่างเข้าสู่เดือนอ่าย่างเข้าสู่กลางปีแล้วนะคะ เดือนที่หกแล้วนะคะของปีนะคะ เพราะฉะนั้น อย่าลืมนะคะที่จะวางแผนอนาคตนะคะ อืม แล้วก็อย่าลืมนะคะ อย่าทำให้อะไรใดๆก็ตามนะคะ หรือใครก็ตามนะคะ มาขัดขวางนะคะ หรือมาทำให้คุณไขว้เขวในเป้าหมายชีวิตของคุณนะคะ โอเค มาต่อกันนะคะ ในส่วนของไพ่ทาโร่ค่ะ ให้กับชาวราศีมังกร ลัคนามังกรนะคะ ในช่วงของเดือนมิถุนายน สองห้าหกห้า นะคะ ดวงชะตาภาพรวมนะคะ ของชาวราศีมังกร ลัคนามังกรนะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะ ชาวราศีมังกร การงานการเงินความรักภาพรวมของชีวิตคุณนะคะ ในช่วงของเดือนมิถุนายน สองห้าหกห้า นี้เป็นอย่างไร ขอ สิบ ใบนะคะ โอเค มาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณค่ะ โอ้ The Sun นะคะ ช่วงนี้นะคะ น่าจะมีความสดใสมากๆเลยในชีวิตนะคะ มีการเริ่มต้นสิ่งใหม่นะคะ มีบางสิ่งบางอย่างใหม่ๆในชีวิตคุณเกิดขึ้นนะคะ อาจจะเป็นไอเดียความคิดนะคะ เรื่องของพลังงานการทำโปรเจกต์ใหม่ งานเสริมนะคะ งานออนไลน์นะคะ เรื่องของการเดินทางไกลนะคะ การวางแผนการต่อยอดธุรกิจนะคะ นำเข้าส่งออกหรือออนไลน์นะคะ โดดเด่นมากนะคะ จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณในเดือนมิถุนา เอ้ย ไม่ใช่เดือนมิถุนายนสิ ในตอนนี้แหละนะคะ แล้วก็พลังงานของคุณดีมากนะคะ สุขภาพร่างกายตอนนี้แข็งแรงมากๆเลยนะคะ สดใสนะคะ สำหรับชาวราศีมังกรนะ โอ้ The High Priestess ค่ะ Eight of Pentacles Eight of Cups นะคะ Seven of Swords ค่ะ โอ้ The Magician ค่ะ Nine of Swords นะคะ โอ้ Ace of Swords ค่ะ Two of Swords นะคะ ปิดท้ายด้วย Three of Cups ค่ะ อืม พลังงานของคุณเนี่ยน่าจะมีความคิดความเครียดกังวลอยู่มากๆเลยนะคะ มีรอบๆด้านเนี่ยค่อนข้างที่จะหม่น แต่ตัวคุณเนี่ยพยายามมองโลกในแง่ดีแหละนะคะ แล้วในช่วงนี้เนี่ย นะ น่าจะมีการเริ่มต้นใหม่การเดินทางไกลรอคุณอยู่จริงๆนะคะ เรามาดูกันที่อดีตก่อนนะคะ Nine of Swords นะคะ แล้วก็ Seven of Swords นะคะ เอ่อ แต่คิดว่าคุณมีความเครียดนะคะ ในชีวิตเนี่ยมา สะสมมาหลายอย่างนะคะ อาจจะเป็นด้วยการที่คุณพยายามที่จะวางแผนทำอะไรด้วยตัวคุณเองนะคะ เป็นความลับนะคะ มีอะไรลับๆล่อๆอยู่นะคะ หรือคุณค่อนข้างที่จะระแวงสงสัยคนรอบๆข้างคุณนะคะ คุณรู้สึกถึงการมีศัตรูรอบข้างนะคะ การที่มีใครบางคนนะคะ ลอบที่จะ ก๊อปปี้งานนะคะ หรือแม้กระทั่งทำร้ายร่างกายจิตใจคุณนะคะ คุณรู้สึกถึงความกดดันนะคะถึง คุณรู้สึกถึงพลังงานร้ายๆเหล่านั้น แล้วมาทำให้คุณเนี่ยมีความเครียดนะคะ แล้วก็เก็บไป นอนไม่หลับฝันร้ายอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ตอนกลางคืนนะเนาะ หรือบางทีมันก็อาจจะเป็นแค่ภาวะจิตใจของคุณเองเท่านั้นนะคะ อาจจะคิดไปเอง ระแวงไปเองนะคะ มองโลกในแง่ร้ายเกินไปนะคะ ระแวงมากเกินไปสักนิดนึง ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเตยมองว่ามันก็น่าจะผูกมาจากเรื่องของอดีตนะคะ ที่คุณเคยเจอนะคะ แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะเลวร้ายพอสมควรนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของเอ่อปมในวัยเด็กนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของ การที่เคยเจอเหตุการณ์ร้ายๆอุบัติเหตุอะไรแบบนี้นะคะ แล้วมันก็ทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างที่จะ เนกาทีฟ นะคะ กับสิ่งที่ผ่านมา ช่วงนี้เนี่ยมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ หรือสิ่งที่คุณเคยวางแผนทำเนี่ยมันเริ่มประสบความสำเร็จแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณกลับมาสดใสนะคะ แล้วคุณมีเกณฑ์นะคะที่จะเดินสายมูหนักมากนะคะ ในช่วงนี้นะ มีการขอพรนะคะ จะมีการดูดวงเยอะขึ้นนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการดูดวงโหราศาสตร์ด้วยนะคะ หรืออาจจะไป เอ่อ เดินสายทำบุญนะคะ มีการสวดมนต์นั่งสมาธิเพิ่มเติมนะคะ ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เอ่อ บางคนบางท่านเนี่ยตัดสินใจที่จะละทิ้งสิ่งเก่าๆที่ทำให้คุณเป็นทุกข์นะคะ แก้ปัญหาได้ตรงจุดนะคะ แล้วคุณจะมีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ เออ คุณจะ หลักๆเนี่ยเตยคิดว่าน่าจะมีเรื่องของการเดินทางหรือการเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีกว่าอนาคตที่คุณคิดว่ามันน่าจะดีกว่าเดิมนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ คนโสดนะเตยคิดว่า เอ่อ น่าจะเคยเจอกับประสบการณ์ความรักที่ไม่ค่อยดีนะคะ เอ่อ เตยคิดว่าคุณยังคงอยากจะขอเวลานะคะ เพื่อที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ ในแบบโสดๆของคุณนะคะ เพราะตอนนี้เนี่ย เอ่อ พลังงานลบในด้านของความสัมพันธ์เนี่ยมันเข้ามาเยอะนะคะ อาจจะมีใครเข้ามาจีบคุณบ้างอะไรบ้างนะคะ เข้ามาหาคุณบ้าง แต่ว่าคุณมีความรู้สึกว่าคนพวกนี้ไม่ได้ชัดเจนอะไรกับคุณนะคะ แล้วก็อาจจะยังไม่ตรงสเปคด้วยนะคะ เอ่อ แล้วเตยคิดว่า เอ่อ บางคนบางท่านเนี่ยก็อาจจะเผชิญ เผชิญกับ เอ่อ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนด้วยตกเป็นรองนะคะ เป็นตัวสำรองในความสัมพันธ์นะคะ หรือคลุมเครือไม่ให้ความชัดเจนสักทีนะคะ คุณจะตัดสินใจเดินออกมาแล้วนะคะ เดินหน้าต่อไปกับชีวิตของคุณนะคะ เพราะว่าเตยมองว่าเรื่องของการทำงานอนาคตการทำงานของคุณที่ดีเนี่ยนะวันที่สดใสกว่านี้เนี่ยมันรอคุณอยู่ข้างหน้าแล้ว ก็ขอให้คุณนะมุ่งมั่นตั้งใจอย่างที่ไพ่ Moonology บอกว่า hold your vision นะคะ อย่าวอกแวก อย่าลังเลสงสัยในเรื่องของ intuition ของคุณนะคะ ให้คุณตัดสินใจแล้วทำสิ่งนั้นเลยนะคะ มุ่งหน้าไปสู่สิ่งที่ดีกว่าในอนาคตของคุณนะคะ มันรอคุณอยู่แน่นอนนะคะ ในเรื่องของคนที่มีคู่นะคะ คิดว่าน่าจะไกลกันด้วยระยะทางนะคะ เอ่อ คิดว่าน่าจะมีเรื่องของการตัดสินใจบางอย่างใน ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ที่จะให้ความชัดเจนต่อกัน ในเรื่องของการ เอ่อ ทำอะไรที่เกี่ยวกับอนาคตของคุณมากขึ้น ของคุณสองคนมากขึ้นนะคะ อาจจะมีเรื่องของการยกย้ายนะคะ เดินทางนะคะ ใช้เวลาร่วมกันนะคะ หรืออาจจะมีแผนนะคะ ที่จะ เอ่อ ได้ย้ายมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะ มีคอมมิตเมนต์ที่ชัดเจนขึ้นนะคะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดว่า เคยอยู่ในสถานการณ์ที่เอ่อคลุมเครือมาก่อนนะคะเอ่ออาจจะคุยกันแล้วไม่ลงตัวนะคะในเรื่องของการใช้ชีวิตร่วมกันในอนาคตนะคะเตยคิดว่าในช่วงนี้จะมีการตัดสินใจที่ค่อนข้างที่จะเด็ดขาดแล้วบางคนบางท่านนะคะอาจจะมีการตัดสินใจที่จะเลิกรากันด้วยนะคะเพราะว่ามันมีปัจจัยหลายอย่างนะคะที่เอ่อ มันเป็นปัจจัยที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปต่อได้ยากลำบากนะคะด้วยความที่หน้าที่การงานนะคะทัศนคติไม่ตรงกันนะคะหรืออาจจะเป็นในเรื่องของระยะทางจริงๆนะคะที่มันไม่ลงตัวก็อาจจะต้องมีการ โบกมือบ๊ายบายกันนะคะในช่วงนี้นะคะก็เตยมองว่าตัวคุณเนี่ยมังกรเนี่ยนะคะมีเซนส์มีลางสังหรณ์อยู่แล้วแล้วจริงๆอ่ะตัวคุณน่ะอาจจะเป็นคนที่เลือกตัดสินใจที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ด้วยนะคะถ้าเกิดว่ามันไม่ work แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเตยมองว่าอ่ะไม่ว่ามันจะจบยังไงก็แล้วแต่นะคะก็ขอให้คุณเนี่ยโฟกัสนะคะในเรื่องของหน้าที่การงานอนาคตของคุณไว้เป็นหลักรักตัวเองให้มากที่สุดนะคะ ในการรักตัวเองเนี่ยก็อย่าลืมที่จะถนอมน้ำใจคนที่คุณรักหรือคนที่เคยรักกันด้วยนะคะก็เปิดใจคุยกันดีๆนะคะอย่าให้เรื่องมันบานปลายใหญ่โตนะคะแล้วก็เอ่อเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันก็ได้นะคะ แนวโน้มนะคะที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะชาวราศีมังกรลัคนามังกรในช่วงของเดือนมิถุนายนนะคะ Eight of Wands นะคะ The Magician ค่ะ Two of Swords นะคะแล้วก็ Three of Cups นะคะโอ้โหเรื่องการงานนะคะมาแน่นๆเลยนะคะเอ่อคุณจะมีเวลาที่จะโฟกัสนะคะกับหน้าที่การงานของคุณได้เต็มที่นะคะก็ระวังในเรื่องของ Office Syndrome ด้วยนะคะอาการปวดหลังปวดหัวไมเกรนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้นะคุณจะได้ทุ่มเทกับการทำงานอย่างเต็มที่แล้วนะคะเอ่อการเงินก็เข้ามาเรื่อยๆด้วยนะคะงานเนี่ยยุ่งแน่นอนนะคะแล้วก็จะมีโอกาสที่จะได้แสดงศักยภาพของตัวเองออกมาอย่างเต็มที่มากขึ้นในช่วงของเดือนมิถุนายนนะคะคุณจะมีพลังงานที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะคะแล้วก็ใครที่เคยไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือเป็น backup อะไรก็แล้วแต่นะคะจะเห็นผลในช่วงเดือนมิถุนายนแล้วนะคะเอ่อคุณจะเหมือนเป็นคนที่มีเอ่อเป็น The Magician นะคะคือคิดจะทำอะไรนะคะขอแค่สื่อสารทำลงไปเท่านั้นเองอ่ะมันก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีแล้วนะคะเอ่อคุณจะสื่อสารเจรจาค้าขายนะคะออนไลน์หุ้นนะคะอะไรพวกนี้หรือไม่จำเป็นที่จะต้องจำกัดก็ได้นะคะว่าคุณจะต้องทำอะไรในแนวนี้นะคะขอแค่คุณมั่นใจในตัวเองนั่นแหละศึกษามันนะคะให้ถ่องแท้นะคะแล้วลงมือทำคุณทำได้ดีแน่นอนนะคะอย่าเล็งลง <laughs> เอาใหม่ลังเลสงสัยนะคะในตัวเองนะอย่าอย่าแบบว่าอืม เขาเรียกอะไรครึ่งครึ่งกลางๆอะค่ะนะขอให้เชื่อมั่นในตัวเองนะคะถ้าคุณไปเจอเพื่อนฝูงสังคมหรือคนที่เขาพูดอะไรที่ค่อนข้างจะเป็นเนกาทีฟกับคุณในสิ่งที่คุณทำเนี่ยนะคะขอให้คุณตัดมันออกไปซะนะคะเพราะว่าตัวคุณเนี่ยมีกัลยาณมิตรที่ดีอยู่แน่นอนนะคะคนที่เขาอยู่ข้างคุณในยามที่คุณลำบากนะคะคนที่เขาอยู่กับคุณในทุกๆสถานการณ์นะคะให้เลือกฟังคนคนนั้นนะคะคุณยังไงตัวคุณเนี่ยมีเพื่อนที่ดีแน่นอนนะคะคัดคนนะคะใครไม่ดีก็ให้เขาออกไปจากชีวิตนั่นแหละนะคะสุดท้ายแล้วนะคะยังไงสิ้นเดือนนี้นะคะมิถุนายนนี้นะคะคุณจะมีบทสรุปที่ดีสามถ้วยนะคะไม่ว่าคุณจะโฟกัสอะไรอยู่มันจะมีการเฉลิมฉลองมีความสุขเกิดขึ้นนะคะแล้วคุณจะได้ใช้เวลาดีๆกับคนที่คุณรักสังคมเพื่อนฝูงของคุณนะคะกัลยาณมิตรของคุณแน่นอนนะคะ คุณไม่ต้องลังเลสงสัยอะไรใดๆทั้งนั้นขอแค่คุณเชื่อมั่นนะคะแล้วเลือกที่จะเดินในทิศทางที่บวกนะคะรับฟังอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีนะคะไม่ใช่ว่าเอ่อให้เลือกรับฟังเอ่อในสิ่งที่ใครเข้ามาพูดจาหวานล้อมคุณนะคะแล้วเชื่อไปหมดนะขอให้ใช้สตินะคะแล้วก็เชื่อในเรื่องของสัญชาตญาณของตัวเองนะคะเพราะสัญชาตญาณของตัวคุณเนี่ยแม่นยำทีเดียวนะคะคุณมีสัญชาตญาณที่ดีนะคะขอแค่เอ่อประกอบกับการสวดมนต์นั่งสมาธินะคะการนั่งสมาธิเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะที่ทุกคนควรจะฝึกทำนะคะเพราะมันจะทำให้เรื่องของสัญชาตญาณนะคะจิตใต้สำนึกของคุณแข็งแรงมากขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณพูดหรือสื่อสารอะไรกับตัวเองหรือแม้กระทั่งพูดกับจักรวาลกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือคนรอบข้างนะคะมันจะเป็นอะไรที่ศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นนะคะแล้วคุณจะสามารถดึงดูดสิ่งเหล่านั้นให้เกิดขึ้นได้จริงนะคะโดยธรรมชาติด้วยนะคะเออดีเหมือนกันนะสำหรับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะเรามาดูกันในส่วนของความรักนะคะคนโสดอะโหก็คล้ายๆกับเรื่องเมื่อกี้แหละนะคะเพราะดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะมีเวลาได้ไปเดทอะไรกับใครนะคะในช่วงมิถุนายนนะเพราะว่าคุณจะมุ่งมั่นนะคะในเรื่องของหน้าที่การงานเตยคิดว่าไอ้สิ่งนี้แหละที่คุณโฟกัสตัวเองเนี่ยมันจะเป็นพลังบวกนะคะแล้วก็ทำให้ตัวคุณเนี่ยดึงดูดเอ่อความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาโดยที่คุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะคะมีโอกาสมากๆที่ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะคุณจะได้ไปปาร์ตี้สังสรรค์เจอสังคมใหม่ๆนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ เอ่อคนโสดนะคะอย่ามัวแต่ก้มหน้าก้มตามองพื้นหรือเล่นโทรศัพท์นะคะเชิดหน้าเข้าไว้แต่งหน้าให้สวยแต่งตัวให้สวยนะคะปรับบุคลิกนะคะอย่าว่าแต่ผู้หญิงเลยนะคะผู้ชายเองก็เช่นกันนะคะดูแลตัวเองให้มากขึ้นนะคะพร้อมทุกสถานการณ์ที่จะได้เปิดใจเรียนรู้สังคมใหม่ๆคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะต่อให้ไม่ได้เป็นในเรื่องของความรักเชิงชู้สาวแต่ก็อาจจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันหรือสามารถที่จะมี connection ในเรื่องของหน้าที่การงานต่อกันได้ในอนาคตด้วยนะคะก็ลองดูนะคะลองเปิดใจดูนะคะอ่าประมาณนี้ ในส่วนของคนที่มีคู่นะคะเตยคิดว่า เอ่อ ในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เนี่ย ถ้าคนที่เลือกที่จะไปต่อนะจ๊ะ เออ ถ้าคนที่เลือกที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้าคนที่มีเรื่องของระยะทางแล้วมีเวลาที่จะได้มาใช้ชีวิตร่วมกันมากขึ้นนะคะ เอ่อ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปแบบสเต็ปเดิมนะคะ แบบเดิมนะคะ มี เอ่อ ตื่นเช้ามานะคะ ทำอาหารทานนะคะ แยกย้ายไปทำงานกลับมาตอนเย็นเจอหน้ากันอะไรแบบนี้นะคะ จะเป็นกิจวัตรประจำวันที่ค่อนข้างจะเดิมๆนะคะ เน้นการสื่อสารนะคะ ที่เป็น positive นะคะ เป็นพลังบวกให้กันและกัน เติมกำลังใจให้กันและกันนะคะ อย่าให้ เอ่อ เกิดความเงียบในความสัมพันธ์แล้วสับสนคิดไปเองนะคะ เพราะว่าเตยมองว่าคุณทั้งคู่น่าจะเจออะไรกันมาค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นการสื่อสารช่วยได้นะคะ อย่ามัวแต่คิดอะไรไปเองแล้วไม่พูดไม่สื่อสารออกมานะคะ ยังไงก็แล้วแต่เตยมองว่า ยังไงมีบทสรุปที่ดีแน่นอนนะคะ เอ่อ แต่คิดว่า บทสรุปของชาวราศีมังกรเนี่ย ในเรื่องของความรักของคนมีคู่นะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยเดือนนี้นะคะ จะปิดตัวได้สวยมากนะคะ จะมีการได้ไปออกงานร่วมกันนะคะ ออกสังคมนะคะ เจอเพื่อนฝูงนะคะ หรือญาติพี่น้องนะคะ ของอีกฝ่ายนะคะ เปิดตัวกันอย่างชัดเจนนะคะ อาจจะไม่ได้ถึงขนาด เอ่อ หมั่นหมาย หรือว่ามีในเรื่องของการที่จะพูดคุยกันในเรื่องแต่งงานนะคะ แต่ยังไงเนี่ยมันจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นและคุณทั้งคู่จะมีความสุขมากๆด้วยนะคะ แถมยังได้รับกำลังใจ การ support ที่ดีนะคะ มีพลังงานบวกรอบข้างตัวคุณและเขามากๆเลยนะคะ ถ้าคุณได้ออกไปเจอสังคม เอ่อภายนอกบ้างนะคะ คุณจะมีสน- เอ่อความสนุกแล้วก็เพิ่มเติมในเรื่องของความรู้สึกที่ลึกซึ้งของกันและกันมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แนะนำนะคะ อย่าคิดอะไรไปเองนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ หาเวลาให้กับตัวเอง ในการที่จะนอนหลับพักผ่อนนะคะ อะไรที่เป็นพลังงานลบนะคะ สมมุติว่า ทำงานแล้วนะคะ แล้ววันนี้ตึงเครียดมาทั้งวันแล้วนะคะ ถึงเวลา ห้าโมง หกโมงนะคะ กลับบ้านนะคะ ก็เอาเรื่องปัญหาเหล่านั้นนะทิ้งไว้ที่ทำงานนะคะ ไม่ต้องแบกกลับไปที่บ้านนะคะ เดี๋ยวจะกลายเป็น เอ่อ โรคเครียด โรคนอนไม่หลับไปนะคะ แล้วก็อย่างที่แนะนำนะคะ ลองฝึกนั่งสมาธิดู สวดมนต์ตอนคืนก่อนนอนก็ได้นะคะ คุณจะได้ อ่า นอนหลับอย่างสนิทมากขึ้นนะคะ พักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอ แล้วคุณจะได้มี มีแรงนะคะ ในการที่จะไปทำงานโฟกัสงานของคุณในเช้าวันรุ่งขึ้นนะคะ โอเค เรามาดูในส่วนของ Angel Answer กันบ้างนะคะ ขอไพ่หนึ่งใบนะคะ จากนางฟ้านะคะ ให้กับชาวราศีมังกร ลัคนามังกรในช่วงของเดือนมิถุนายน สองห้าหกห้า นะคะ Ask for help from others เนี่ยเห็นไหมมันมีโอกาสมากๆเลยนะคะที่จะมีสังคมรอบข้างเพื่อนฝูงกัลยาณมิตรคุณเนี่ย support ในสิ่งที่คุณทำนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดนะคะมองหา connection ใหม่ๆหน้าที่ใหม่ๆการทำงานใหม่ๆนะคะลองเอ่ยปากนะคะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนคุณดูนะคะลองเอ่ยปากพูดออกไปในสิ่งที่คุณต้องการนะคะร้องขอบ้างนะคะแล้วคุณจะได้รับนะคะคุณเพื่อนที่ดีนะคะที่เขาคอย support คุณอยู่แม้กระทั่งในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะลองขอความคิดเห็นจากเพื่อนคุณก็ได้นะคะเพื่อนที่คุณไว้ใจนะคะลืมไปนะคะในส่วนของคนที่มีเกณฑ์เลิกลากันนะคะอ่ะก็จะกลับวนกลับไปที่สถานะของคนโสดนั่นแหละนะคะมีโอกาสนะคะที่จะได้เจอใครใหม่ๆนะคะเออประมาณนี้ดูแล้วคุณไม่ได้ไม่ได้ดราม่าอะไรกับการเลิกลาสักเท่าไหร่นะคะแต่อาจจะมีความเครียดอยู่บ้างนะคะเนื่องมาจากการทำงานนะคะเพราะฉะนั้นก็หาเวลาไปออกงานไปออกสังคมไปเจอเพื่อนฝูงบ้างจะได้สดใสมากขึ้นนะคะอ่ะประมาณนี้สำหรับชาวราศีมังกรลัคนามังกรในช่วงของเดือนมิถุนายนสองห้าหกห้านี้นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ก่อนที่จะจากกันไปนะคะแต่ฝากกดไลค์กด subscribe นะคะแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจกับเตด้วยนะคะตรงไม่ตรงยังไงคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะมีอะไรแนะนำเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ได้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากจะสั่งซื้อสบู่เมตตานะคะแล้วก็การดูดวงส่วนตัวนะคะแอดลิงก์นะคะ ไลน์ แอดนะคะที่เตยแปะไว้ให้ที่ ใต้คลิปนะคะแอดเข้ามาสอบถามได้นะคะมีแอดมินดูแลจัดคิวให้นะคะขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ